สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot Journey นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตคลิปนะคะ เอายังไงไหนเล่าซิ EP 10 แล้วนะคะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายดี ก่อนหน้านี้อัปเดตคลิป Pick a Card อ้อยดูขำๆเล่นๆไปก่อนเนาะ1กลุ่มนะคะ แล้วก็ได้ฤกษ์ได้ชัยมาอัปเดตเอายังไงไหนเล่าซิกันเนาะ เป็นการ สอบถามหาคำตอบว่าเขาคนนั้นของคุณนะคะ จะเอายังไงกับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา นะ เดี๋ยวเปลี่ยน นิดหน่อยนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ Romance Angel เปิดคลิปว่าเรื่องราวในวันนี้เอายังไงไหนเล่าซิ เรื่องราวจะเป็นประมาณไหน นะคะอ่ะมีไพ่ Worth waiting for นะคะ คุ้มค่าที่จะรอ นะ มีความคุ้มค่า คุ้มเวลา คุ้มเวลาคืออะไร มีความคุ้มค่า หากคุณจะรอคอยนะคะ แล้วเป็นอะไรได้อีก Heart to heart conversations นะคะ ให้ใจสื่อสารด้วยใจ ใช้ใจสื่อสาร พูดคุย เปิดใจอะไรประมาณนี้นะ เรื่องราวค่อนข้างโรแมนติกนะเนี่ย แล้วก็ free yourself นะคะ แต่มาในรูปแบบหัวกลับ ลักษณะของคลิปนี้เป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับ หากคุณต้องการที่จะพูดคุยกับใคร สื่อสารกับใครลองเปิดใจดู ให้ความรู้สึกตัวเองนำทางนะคะ แล้วก็มันอาจจะคุ้มค่าก็ได้ นะคะ กับการที่คุณตัดสินใจพูดคุยความรู้สึกที่แท้จริงของคุณก็เป็นได้ Financials and Career นะคะ อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน นะคะ จนทำให้คุณแบบกังวลว่าจะเปิดใจรับใครเข้ามาในชีวิตดีหรือไม่อย่างไร นะคุณเลย เหมือนปิดกั้นตัวเองไม่ปลดปล่อยตัวเองให้เผชิญกับสิ่งที่ควรจะต้องเจอความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ นะคะประมาณนี้ใช่เรื่องราวของคุณไหมถ้าใช่ก็ไปต่อเลย นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ไพ่ทาโร่นะคะ เอายังไงไหนเล่าซินะคะไหนดูซิว่าคนคนนั้นของคุณน่ะ เขาจะเอาอย่างไรคนที่คุณนึกถึงคนในใจคุณตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ นะคะลองดูซิว่าพี่ไพ่จะให้คำตอบหรือหาคำตอบอะไรได้บ้าง นะคะก่อนอื่นมาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คลิปเป็น timeless นะคะหากคุณพบเจอคลิปนี้เมื่อไหร่แสดงว่าพลังงานของเราสองคนอาจจะตรงกันในช่วงเวลานั้นๆก็เป็นได้เป็นการทำนายแบบรวมแบบ random นะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเก็บเรื่องราวดีๆ positive พลังงานดีๆไปปรับปรุงปรับใช้ในชีวิตประจำวันจะดีกว่า นะคะอ่ะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Tower แต่ขออีกใบแล้วกันเนาะ ธาตุน้ำมาแรงนะ ธาตุน้ำมาแรงมากๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอดูใต้สำรับ แล้วก็มีธาตุดินพฤษภกันมังกรติดอยู่นะประปรายนะคะ5เหรียญ ตอนนี้มันมีบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณคุณอาจจะพยายามลืมคนในอดีตเรื่องราวในอดีตความทรงจำในอดีตพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งที่มันพังมาในอดีตนะคะโดยใช้ความเมตตา ใช้ความใจดีของคุณตัวตนของคุณนี่แหละ นะเพื่อที่จะนำพาตัวเองให้ก้าวข้ามผ่านพ้นเรื่องราวในอดีตที่มันพังทลายแตกระแหง นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่มันขาดแคลนความรักหรืออะไรแบบนี้นะมีการขาดแคลนมีการโหยหา มีการแบบ ไม่ถูกเติมเต็มในอดีตเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับคนรัก คู่รักสามีภรรยาอะไรอย่างนี้ นะ คนรักเก่า ตัวคุณเองจะพยายามที่จะ build up ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องความรักความสัมพันธ์ความรู้สึก emotional ต่างๆที่เกี่ยวกับความรักไพ่ถ้วยเป็นตัวแทนของความรักนะคะหากคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังพยายามเอาตัวเองให้ก้าวข้ามเรื่องราวในอดีตคนในอดีตความพังในอดีตคลิปนี้อาจจะเป็นของคุณก็เป็นได้นะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะจ๊ะว่าคนคนนั้นเขาคนนั้นจะเอาอย่างไรกับคุณล่ะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะ จะเอาอย่างไรกับคุณไหนดูซิเอายังไงไหนเล่าซิว่ามา ไปจ้ะไปลุยกันเลยขอดูตัวตนของคนคนนั้นก่อน ตัวตน energy ของคนคนนั้นที่คุณมาถามถึงนะเป็นใครได้บ้างนะคะ อ่ะ สองเหรียญเป็นคนที่ ลังเล นะคะพลังงานตัวตนของคนคนนี้ค่อนข้างที่จะลังเล อาจจะเกิดวันที่2 12 22ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ เปลี่ยนใจง่าย คนคนนี้นะคะกำลังคาดหวังกับอะไรบางอย่างเป็นคนที่มีความคาดหวังกับหลายๆเรื่องในชีวิตแต่ว่า หลายๆครั้งที่ผิดหวังเขาจะไม่สามารถเอาตัวเองออกไปจากสถานการณ์ที่มันผิดหวังได้เขาจะเป็นคนคิดวน คิดมากคิดเล็กคิดน้อยนะเก้าถ้วยหัวกลับ ในขณะเดียวกันคนคนนี้นะคะตัวตนของเขาก็เป็นคนที่ชอบความสนุกสนานเป็นคนขี้เล่นนะคะเป็นคนที่รักความสุขจะทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขเกิดวันอาทิตย์ได้ด้วยนะ เป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนอารมณ์ขันมีบุคลิกลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเป็นเด็กเวลาที่อยู่กับคุณนะคะใช่หรือไม่เอ่ย5เหรียญออกมานะคะ5เหรียญหัวตั้งด้วยคนคนนี้เป็นคนที่ขาดแคลนความรักความใส่ใจโหยหาความรักความสนใจตลอดเวลาแล้วเป็นคนติด skinship นะคนคนนี้ ตัวตน energy ของเขาประมาณนี้ขออีกใบค่ะ และในขณะเดียวกันคนคนนี้ก็เป็นคนที่ชอบใช้คำพูดฟาดฟันพูดแรงเป็นคนพูดแรงกระแทกแดกดันคิดอะไรพูดโพ่งออกไปเลยโดยที่ไม่คำนึงถึง คนที่ได้รับสารจากเขานะคะ King of Swords นะคะ ถ้าเขาโมโหนะโอ้โหอย่าให้พูดโมโหขึ้นปรี๊ดขึ้นสุดลงสุดนะคะอารมณ์ร้อนใจร้อนแล้วก็ กดง่ายหายเร็ว นะ ได้สำรับเป็น10เหรียญคนคนนี้นะคะจะมีความแบบ อยู่กับครอบครัวติดครอบครัวมีครอบครัวอยู่รอบข้างรอบกายตลอดเวลาคุณแม่คุณพ่ออะไรแบบนี้นะคะเขาเป็นคนที่คาดหวังที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นสักวันหนึ่งสร้างครอบครัวอะไรแบบนี้ค่ะอ่ะตัวตนของเขาใช่หรือไม่เอ่ยธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมคนเกิดวันอาทิตย์ นะ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าคนคนนี้ไหนดูซิว่าเขาจะเอาอย่างไรกับคุณล่ะ เขาจะเอายังไงกับคุณเอายังไงไหนเล่าซิ ไหนดูสิคะว่าคนคนนี้ จะยังไงต่อกับคุณดี ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนาะ เริ่มต้นกันที่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เด็กถือดาบหัวกลับ ราชินีถือไม้หัวกลับ 8เหรียญ หัวตั้งนะ แล้วก็4ถ้วยหัวตั้งนะคะ แล้วก็มีเด็กถือเหรียญหัวกลับ คนคนนี้นะรู้สึกอย่างไรกับคุณเหรอ เขากำลังคิดอยู่ว่าตอนนี้อารมณ์ความคิดอะไรที่มันขึ้นขึ้นลงลงหรือโกรธโมโหต่างๆนานา มันได้เบาลงไปแล้วนะคะ ความรู้สึกที่มีต่อคุณก่อนหน้านี้อาจจะ พูดจากันไม่ค่อยดี ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์มาเป็นอันดับหนึ่ง นะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้คิด ได้อะไรขนาดนั้นนะ เขาก็แอบคิดอยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเขาจะลงทุนลงแรงกับคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณจะรับถ้วยจากเขาหรือเปล่า คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้รับโอกาสดีๆจากคุณอีกแล้วก็เป็นได้ นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ในขอเปิดอีก5ใบนะคะ The Lovers เขายังมีความรู้สึกดีๆต่อคุณนะ ยังมีความหวังดีรู้สึกดี คุณยังดึงดูดเขานะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มั่นคง เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่มั่นคงในตัวเอง มีความหนักแน่น นะคะ มีความหนักแน่น มีความแบบ รักใครรักจริงค่อนข้างสูง พูดคำไหนคำนั้น เขารู้สึกว่าคุณก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะ แล้วก็สี่เหรียญ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขายังถือคุณไว้ในใจนะคะ แอบคิด แอบคิดอยู่ในใจลึกๆว่าถ้าลงทุนลงแรงอีกสักครั้ง ลองพยายามอีกสักครั้งหนึ่งมันจะมีความเป็นไปได้หรือไม่ นะ เขามองว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนใจดี คนใจดีอย่างคุณเนี่ย ณ ตอนนี้หลังจากที่ผ่านเรื่องราวต่างๆนานามาแล้วเนี่ย คุณจะยังแบบใจดีกับเขาหรือไม่ คุณยังรับถ้วยยังรับรักรับความรู้สึกดีๆจากเขาอีกหรือไม่ เขาไม่แน่ใจเลย The Fool นะคะ อยากจะขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง เริ่มต้นพูดคุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะใดก็ได้กับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่ นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คุณสังเกตดูนะ ไม่มี มีไพ่ถ้วย4ถ้วยขึ้นมาก็จริงนะ คือคนคนนี้มีความรู้สึกกับคุณแหละ แต่แค่ มีความไม่มั่นใจ นะคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา แล้วก็มีไพ่2เหรียญออกมาอีกแล้วใต้สำรับนะ คิดวนไปวนมาเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย คนคนนี้ มองไม่เห็นอนาคตเลยว่าคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร เขาไม่แน่ใจเลยว่าเขายังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณจะมองหรือเปล่า นี่คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกันที่ความคิดเนาะ ความคิดของเขานะคะ เหมือนไพ่ Romance Angel ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าให้ heart to heart conversation เนาะ ถ้าคุณอยากพูดคุยกับเขาอ่ะ คุณก็สามารถพูดคุยกับเขานะคะ เปิดใจได้ว่าความรู้สึกของคุณจริงๆ ที่แท้จริงที่มีต่อเขาเป็นอย่างไร ถ้ายังรู้สึกดีก็ไปต่อหรือให้โอกาส แต่ถ้าไม่ ก็บอกเขาตรงๆนะ เขาจะได้แบบ โล่งใจ เพราะตอนนี้เขาก็คิดกังวลเรื่องของคุณอะ วนไปวนมาวนไปวนมานะคะ ความคิดของเขาคนนี้ที่มีต่อคุณนะ ความคิดของเขาคนนี้ เขาคิดกับคุณอย่างไร ความรู้สึกกับความคิดไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ แยกกัน ความคิดของเขาที่มีต่อคุณ เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ เขาคิดว่า มันไม่สุขสมหวังเลยอ่ะ เขาไม่กล้าคาดหวังเลยอ่ะ เขาอยากมีความสุขกับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง คุณอาจจะเป็นคนที่มี energy ที่ดีนะคะ ส่งผ่าน energy ดีๆออกไปนะคะ จนเขาสัมผัสได้ แล้วเขาก็อยากได้ energy ดีๆตรงนั้นจากคุณเช่นกัน Queen of Cups อุ้ย คิดอย่างไรหรอ ก็ยังรู้สึกยังมีความรู้สึกดีๆให้ไม่กล้าพูดว่ารักนะ แต่ยังถือถ้วยอยู่ ไพ่ยังไม่ฟันธงว่ารัก ถ้ามีไพ่สองถ้วยออกมาจะบอกเลยว่าคนคนนี้ยังรักคุณอยู่ มีความรู้สึกดีๆให้คุณแหละ ยังถือถ้วยยังมองคุณยังแอบมองคุณอยู่นะคะ ยังแอบมองยังแอบเห็นว่าคุณมีความสุขมี energy ที่ดี นะคะ แล้วก็มีความผิดหวังด้วยว่าอาจจะทำคุณหลุดมือไปแล้วก็เป็นได้ แล้วก็มีราชาถือไม้นะคะ ตอนนี้เขาคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย ไม่รู้จะคิดแผนอะไรดีนะ แล้วก็มีไพ่สี่ไม้คิดอย่างไรกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้มี energy ที่ดีนะคะ อยากกลับมาเป็น คนข้างกาย อีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็เขาก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วตอนนี้คุณมีใครแล้วหรือยัง ไม่แน่ใจนะ แอบส่องแอบมองแต่ก็ไม่แน่ใจ นะ แล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วยออกมานะคะ อยากจะขอโทษขอโอกาส อยากจะมอบความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆให้คุณอยู่แหละ แต่ก็ไม่กล้ามากพอกลัวผิดหวัง กลัวผิดหวังมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีไพ่ราชินีถือไม้ เขาคิดว่าคุณกับเขาคง ไม่ได้วนกลับมันแล้วแน่เลย เคยเป็นคู่กัน เคยอยู่ด้วยกัน เคยมีสถานะกัน ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว คุณเป็นความสุขของเขา นะคะ ขั้นสุดเลยนะ คุณเป็นคนหนึ่ง คนคนหนึ่ง คู่รักคนหนึ่ง แฟนคนหนึ่ง สามีภรรยา อดีตอะนะ ที่เคยมีความสุขร่วมกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็1ไม้1ดาบออกมานะ1ดาบเนี่ยมาขยายมา1ดาบหัวกลับมาขยาย ราชินีถือถ้วยเขาไม่กล้าเริ่มต้นหรอก ตัดไม่ได้ขายไม่ขาด ในขณะเดียวกันก็ไม่กล้าเริ่มต้นความมั่นใจไม่มีเลย10เหรียญไม่กล้าคิดไม่กล้าอะไร เพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็เป็นได้ มีคนของเขามีแฟน มีคนข้างกาย ไม่โสดไม่โสดนั่นแหละ นะเขาคิดว่าโชคชะตาของคุณกับเขาพรหมลิขิตของคุณกับเขามันเปลี่ยนไปแล้ว มันกลับหัวกลับหางไปแล้วเนาะ เคยมีความมั่นคงต่อกันแหละ แต่ตอนนี้ไม่กล้าคิดอะไรเยอะ ไม่กล้าวางแผน ไม่กล้าแบบทำอะไรเลย เพราะว่าตัวเองอาจจะไม่เป็นอิสระที่จะทำแบบนั้น นะ เขาก็อยากมีโอกาสที่จะพูดคุยกับคุณ ไปทานข้าวนะคะ ไปใช้เวลาดีๆร่วมกันบ้างนะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำเช่นนั้น อยากกลับมาเป็นเพื่อนกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ยังดีนะคะ และนี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ ก็ชัดเจนว่าไพ่10เหรียญออกมา เดี๋ยวเราขยายให้แล้วกันว่า ใช่หรือไม่ คนคนนี้น่าจะมีคู่แล้วอะ โอ้ ไพ่กระเด็นปลิวลงไปเลย ทุกครั้งที่อัดคลิปตรงนี้ไพ่จะชอบปลิวนะคะ จนกลายมาเป็น signature ของช่องในการไพ่ปลิว ไม่ได้ปลิวนานแล้ว แล้ววันนี้ก็มาปลิวอีก เดี๋ยวเราจะลงไปเก็บทีหลังนะ เดี๋ยวเราขอไพ่ขยาย10เหรียญหน่อยสิ ใช่ใช่ไหม มีคนของตัวเองใช่ไหม อ่ะ โอเค เขามีคนของเขาค่ะ มีคนของเขาที่เป็นราชินีถือเหรียญ ก็มีความมั่นคง มีเงินมีทองหน้าที่การงานหน้าตาทางสังคมก็ค่อนข้างที่จะดีนะ หลังจากที่เขาอ่ะเดินหันหลังจากคุณไป เขาก็ไปมีคนใหม่ ที่ค่อนข้างที่จะมีโปรไฟล์ดี มีเงินมีทองนะคะ มีครอบครัวที่ดีดูท่าทางแบบ ผู้หญิงผู้ชายคนใหม่เนี่ยน่าจะ มีความมั่นคง เป็นคนที่ ธาตุดินก็เป็นได้นะ ที่มีความ แข็ง มีความมั่นคงในจิตใจ เป็นคนแข็งแข็งเอาเขาอยู่อะ เรามองแบบนี้ แล้วก็เป็นไพ่6ถ้วยหัวกลับ เรามองว่าคนคนนี้นะคะ คนใหม่ของเขากับคนคนนี้ คนที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นคนรู้จักกันมาก่อนนะคะ คนรู้จักกันมาก่อน เคยคุย เคยคบ เคยมีความสัมพันธ์แล้ววนกลับมานะคะ อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเก็บไพ่ที่บินก่อนนะ หน่อยดูซิมีนัยยะอะไรไหมเอ่ย อ่ะเรามองว่านะไพ่3ใบนี้ออกมานะคะ มีไพ่10ถ้วย มีไพ่ The Chariot ราศีกรกฎ แล้วก็มีไพ่อัศวินถือไม้นะคะ อาจจะมีนัยยะก็เป็นได้ เพราะเมื่อกี้เราถามถึงเขาและคนของเขาใช่ไหม อาจจะมีประเด็นบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า หรือความสุขที่เขาคิดว่ามันใช่ มันมีกับคนใหม่ แฟนใหม่ คนของเขาตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้ มันมีความต่างเริ่มโผล่ขึ้นมา การสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันโผล่เข้ามานะคะอ่ะเริ่มมีประเด็นเริ่มมี topic แล้วนะในฝั่งของเขานะคะ กับคนของเขานะ เขาจะเอายังไงกับคุณมาเข้าคำถามเลย นะคะ ชัดเจนนะเพื่อนๆ ส่วนคุณ energy ของคุณที่ส่งผ่านไปถึงเขาที่เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขแล้วก็ happy หลั่นล้าเนี่ยคุณก็ maintain พลังงานของคุณต่อไปนะคะ อยู่อย่างมีความสุขและมีคุณค่าในตัวเองนะคะ ใครไม่เห็นเราเห็นตัวเรานี่แหละจะรับรู้ได้ว่าตัวเรามีความสุขแค่ไหน ไม่ต้องไปรออะไร แต่ถ้า คนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเขาเคลียร์ปัญหา ตัดจบแล้วเป็นอิสระโสดจริงๆ clear cut ชัดเจน คุณก็ลองเปิดโอกาส ถ้าคุณยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่ อ่ะแต่ตอนนี้ถ้าเขายังไม่โสดคุณก็ปล่อยเขาไปก่อนเลยจ้านะ ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอยู่ในศีลในธรรมจะส่งผลที่ดีต่อคุณนะคะอ่ะเขาจะเอายังไงกับคุณ เอายังไงไหนเล่าซิ มาจ้ะ The Hierophant หัวกลับ เหมือนเขาจะลองพยายามอีกสักครั้งอ่ะ มีไพ่8เหรียญออกมาอีกแล้ว4เหรียญก็ออกมาอีกแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้มันจะต้องนิ่งก่อนแล้วเนาะ ต้องนิ่งต้องพัก นะคะ ยังมีความยึดถืออยู่ในใจแหละ ยังมีความนึกถึงข้าวของเครื่องใช้ที่คุณเคยให้เขา เขาก็ยังเก็บอยู่นะ ยังเก็บอยู่ อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้หลุดพ้นจากสถานะ หลุดพ้นจากความรักความสัมพันธ์ ก็อาจจะลงทุนลงแรงอีกสักครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้มันจำเป็นที่จะต้องนิ่งก่อนเนาะ มีไพ่6เหรียญขึ้นมานะ เขาอาจจะนึกถึงความใจดีของคุณก็เป็นได้ Justice หัวกลับนะคะ เมื่อวันหนึ่งวันใดนะ ที่คนคนนี้หลุดพ้นจากสถานะความรักความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงความถูกต้องนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์ใครแล้ว ไม่จำเป็นต้อง balance คนข้างกายแล้ว วันนั้นที่เขาเป็นอิสระหลุดพ้น เขาอาจจะลงทุนลงแรงกับคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เนี่ยเขาเสียใจเจ็บปวดมากๆเลยนะ กับเรื่องราวต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณและเขา นะคะ The Hermit หัวกลับราศีกันนะ ความนึกถึงคิดถึงยึดติดยังถือคุณไว้เก็บข้าวเก็บของที่คุณเคยให้ไว้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะเพื่อนๆเขายังนึกถึงคุณตลอด สองเหรียญออกมาอีกแล้วจากคนคนนี้นึกถึงคุณแหละแอบดูแอบส่องแบบเงียบเงียบเงียบนะคะคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะโดดเด่นในใจของเขาคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าคุณมีตัวตนที่เป็นคนใจดีนะคะโอบอ้อมอารีเอ๊ะมันเหมือนเป็นภาคต่อของพิคาการ์ด คลิปก่อนหน้านี้เลยอะ กองที่เท่าไหร่ไม่รู้เพื่อนๆลงไปดูนะ เหมือนเป็นภาคต่อเลยลองไปกดดูไม่แน่ใจว่ากองที่เท่าไหร่ ไม่แน่ใจลืมจริงขอโทษด้วยลองไปกดดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะที่เป็น Pick a Card เรื่องราวคล้ายคลึงกัน คุณเป็นคนที่ใจดีนะเขายังนึกถึงความเมตตาคุณอาจจะทำ เหมือนที่คุณทำ เสมอมาและเสมอไป นะเป็นคนที่ใจดีเยียวยา healing ผู้อื่นเขานึกถึงเขาจะเอายังไงกับคุณหรอนะตอนนี้อาจจะแบบยังทำอะไรมากไม่ได้นะมันมีไพ่นิ่งออกมาแต่ก็หยุดคิดถึงคุณไม่ได้แหละ ก็จนกว่าเขาจะเคลียร์ปัญหาของตัวเองเคลียร์สถานะเคลียร์ตัวเองให้ clean ให้สะอาดนะคะถ้าถึงวันนั้นคุณยังรอเขาแล้ว ให้โอกาสก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าระหว่างนี้ คุณรู้สึกว่าก็ไม่ได้ต้องการก็ไปต่อเลยจ้ะนะสองถ้วยเขารักคุณค่ะ ไพ่สองถ้วยออกมาจริงๆกำลังลุ้นอยู่ว่าคลิปนี้จะมีไพ่สองถ้วยออกมาไหมเพราะว่าการสื่อสารจากเขาผ่านไพ่ออกมามันมี energy ของความแบบ ราชินีถือถ้วยยังนึกถึงคิดถึงใจมันยังนึกถึงยังมีความรัก นะคะ คุณกับเขาอาจจะ มีน้องแมวน้องหมาที่อาจจะมีบางอย่างที่เชื่อมต่อคุณกับเขาอ่ะ นะ คนคนนี้ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณยังรักคุณกล้าพูดแล้วว่ารักก่อนหน้านี้มันมีไพ่ราชินีถือถ้วยออกมาที่เราบอกว่าไม่กล้าพูดหรอกว่าคนคนนี้รักคุณจนกว่าไพ่สองถ้วยจะออกและไพ่สองถ้วยก็ออกจริงๆอิทธิพลใต้สำรับ นะคะยังอยากที่จะกลับมาเป็นแบบ มี บ้านอยู่บ้านเดียวกันมีสถานะคอมมิชเมนต์อะไรแบบนี้รอให้โชคชะตาตัดสินอยู่ judgment ออกมา รอให้อะไรหลายอย่างมันแบบ เคลียร์เขาอาจจะรับกรรมอยู่เผชิญกับสิ่งที่เขาทำกับคุณอยู่ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะลองดูนะคะเดี๋ยวขอดูแอบดู energy เพื่อนๆสัก3ใบสิ energy เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเนี่ย energy พลังงานเพื่อนๆในช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้างกล้องสั่นเลยจ้า อู้อัศวินถือดาบเด็กถือถ้วย <coughs> คุณไม่คิดอะไรมากแล้วเกี่ยวกับ คนคนนี้ ไม่คิดอะไรเยอะ ไม่กังวล ไม่ได้คิดอะไรเยอะอะถ้าพูดดีมาคุณก็พูดดีกลับ แต่ถ้ามาแบบไม่ดีคุณก็พร้อมที่จะ ต่อสู้หรือ ส่งพลังงานอะไรมาให้คุณ คุณก็จะส่งพลังงานอย่างนั้นกลับไปหาเขาอะค่ะ นี่คือความพลังงานของคุณในช่วงนี้ที่มีต่อคนคนนี้นะ ใต้สำรับเป็น The Sun คุณมีความสุขมากเลย ช่วงนี้คุณแบบ The Sun เห็นไหมคะ เปล่งประกายยูนิคอร์นขี่ยูนิคอร์นกันไปเลยนะ พระอาทิตย์เบลเลอร์บัตเตอร์เลยจ้ะ มี energy ที่ดีมากๆนะ ตัวคุณอะนะคะ ความกังวล ความขัดแย้งต่างๆนานา ช่วงนี้คุณพยายามมองข้ามมองผ่าน แล้วก็มองอนาคตของตัวเองนะ มีเกณฑ์การเดินทางได้นะคะ เดินทางไกล นะคะ ต่างประเทศได้นะ หรือจังหวัดต่างจังหวัด นี่คุณไปปาร์ตี้หนักมากช่วงนี้ ปาร์ตี้สังสรรค์เที่ยวกับเพื่อน ไปไหนได้ไป ไม่ติดนะ energy คุณดีมากๆ เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขกับตัวเอง และเห็นคุณค่าของตัวเอง และอยู่ได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพลังงานของใคร และนี่คือสิ่งที่ดีมากๆ สำหรับใครที่ยัง move on ไม่ได้นะคะ move on ไม่ได้ ยังใจยังแบบใจไม่ค่อยดี ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว กังวลเรื่องคนคนนั้นนะคะ ลองสวดมนต์หากคุณเป็นศาสนาพุทธนะ หรือทำตามศาสนาของคุณนะคะ ลองสวดมนต์นั่งสมาธินั่งนิ่งๆ ดึงสติสมาธิปัญญาตัวเองกลับมา แล้วก็ กลับมารักตัวเองเยอะๆ แล้วคุณจะเข้าใจ มีเพื่อนๆหลายคนที่ move on ไปได้แล้ว แล้วเขาอยู่ใน stage ที่แบบว่า ใช้ชีวิตได้อย่าง happy เห็นคุณค่าในตัวเอง ทำงานโฟกัสงานโฟกัสเงิน นะคะ แล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ลองเปลี่ยนโฟกัสดูสำหรับเพื่อนๆที่ยัง อยู่ในสภาวะที่ Dark Night of the Soul อะค่ะ ยังอยู่ในสภาวะที่แบบดิ่งดาวอกหักเสียใจอะไรเงี้ย ลองดูนะ เพื่อนๆหลายๆคนในช่องเนี้ยเขา move on moving forward move on ไปได้เรื่อยๆ จนถึง step ที่ดีขึ้นเยอะมากๆแล้ว ลองให้กำลังใจลองพิมพ์คอมเมนต์ดูนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในช่องเนี่ย คอยที่จะให้กำลังใจ นะคะ บอกผ่านเรื่องราวเพื่อที่จะพยุงกันไปนะคะ ลองดูทุกคนในช่องนี้น่ารักทุกๆคนเลยนะ เราจะบอกให้ และเดี๋ยวเราจะติดค้างคลิปให้เพื่อนหนึ่งคนที่เขาบอกว่า คำถามจากคอมเมนต์จากเพื่อนๆของเราเนี่ยแหละค่ะว่า เอ้ย เขารู้สึกยังไงกับคุณในการเจอกันครั้งล่าสุดโดยบังเอิญเราจำได้นะคอมเมนต์นะเดี๋ยวจะทำให้อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเอายังไงไหนเล่าซิ นะก็ประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะพิมพ์คอมเมนต์อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปและยังไม่ได้กดติดตามมาเป็นเพื่อนกันนะคะฝากกดติดตามด้วยนะเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลตัวเองดีๆรักษาหัวใจตัวเองดีๆนะคะรักตัวเองเยอะๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย